เทพดารา Mythus บันทึกการพัฒนา รายการที่เกี่ยวข้อง ความลึกลับ Mythus ไม่ต้องสงสัยเลยว่า นี่คือการดำรงอยู่ที่ลึกลับที่สุดในหมู่เทพดารา เจ้านี่ก็เหมือนอาห้าในร่างจำลอง เขามีพลังบ่อนทำลาย Simulated Universe ที่รุนแรงมาก ในบันทึกไม่กี่ฉบับที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว รูปลักษณ์ของเขานั้นเหมือนแมงกะพรุนที่ฉีกขาดเป็นชิ้นๆ เหมือนกับพื้นที่แห่งการรับรู้ในสมองของมนุษย์ ที่ถูกทำลายจนย่อยยับนั่นเอง การปรากฏตัวของ Mythus มักจะมาพร้อมกับหมอกควันแห่งความคิด และสายฝนแห่งการรับรู้ วัตถุที่มีความแน่ชัดจะสลายอยู่ในเงามืดของเขาราวกับเม็ดสี ทั้งประวัติศาสตร์ การรับรู้ และภาษา ก็จะถูกพายุฝนทำให้เปียกโชก ชำระล้าง และทำให้บิดเบี้ยว อีกทั้งเขาสามารถทำได้ทุกวิถีทาง โดยไม่สนต่อสิ่งที่ต้องแลกเพื่อต่อต้านความแจ่มชัดของปัญญาด้วย ทว่ามันคุ้มแล้วจริงๆเหรอ กับการลบทิ้งอดีตแล้วแก้ไขปัจจุบันเพื่ออนาคตที่ไม่แน่นอน ฉันว่าบางทีคงจะต้องหาร่องรอยของเขาเพิ่มเติมจากความทรงจำ ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของความลึกลับแล้วล่ะ หรือไม่ก็ ฉันสามารถลองดูที่จุดจบก็ได้